พี่ชาย ณิชา ฟาดถึง โตโน่ ทันทีเรื่องหลานหลัง มายด์ เปิดแชทลับ จากสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะสั่นคลอนระหว่าง โตโน่ ภาคิน และณิชา ณัฐณิชา ได้ทวีความตึงเครียดขึ้นอีกเมื่อ มายด์ พัชรบุตร พริตตี้สาวที่มีข่าวฉาวกับโตโน่ได้ออกมาเปิดเผยแชทข้อความที่โตโน่ส่งมา โดยในข้อความนั้นระบุว่าโตโน่จะเดินทางไปหาหลานที่เชียงใหม่ ก่อนแล้วจะกลับมาหามายด์ หลังจากข้อความแชทดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป เฟิร์ส วชิรวิทย์ พี่ชายของณิชาได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวในทันทีโดยระบุว่า ลูกสาวผมไม่ใช่หลานคุณนะครับ หลานน้องสาวผมต่างหากครับ ข้อความดังกล่าวถูกตีความว่าเป็นการแสดงความไม่พอใจต่อการเรียกหลานของโตโน่ นอกจากนี้แม่ของณิชายังได้ลบรูปภาพที่มีโตโน่อยู่ในเฟรมทั้งหมดออกจากอินสตาแกรม และยังได้ยกเลิกการติดตามอินสตาแกรมของโตโน่อีก ด้วยการกระทำดังกล่าวถูกมองว่าเป็นการแสดงออกถึงการตัดขาดความสัมพันธ์กับโตโน่อย่างชัดเจน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้หลายคนมองว่าโอกาสที่โตโน่จะกลับไปง้อณิชานั้นเป็นไปได้ยากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อครอบครัวของณิชาแสดงท่าทีชัดเจนว่าไม่ต้องการให้โตโน่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกต่อไป